บทที่ 13. อนัตตลักขณะสุดตังเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพักวาภารานะศยังวิหารติอีสีปตาเนมิคทาเยตตลักโขพักวาวัจาวัคขีเยพิกขูขอามันเตสีลูปังพิกขเวอนัตตาลูปัจ,จะหิตทางพิกเวอัตตาอาภาวิสะนายิตธทางลูปังอาภาทายสังวัตเตยะ รับเพถาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัตสมาจากโหพิขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาภาทายะสังวัตติน่าจะรับพ e ัติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจาหิตทางพิขเวอัตตาอาภาวิสสะนยิตทางเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะรับเพถาจาเวทนายะเอวังเม เวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัดสมาจากโขพิขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติน่าจะรับพัติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตูเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาวิญญาจะหิทางพิขเวอัตตาอภาวิสนะอภาวิสนะยิทางสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ รับเทาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยัสมาจะขบพิกขาเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตติน่าจะรับพัตติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตทางพิกขาเวอัตาอภา วิษสังสุนายิทางสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงรับเพถาจากสังขาเลสุเอวังมีสังขราโหนตัวเอวังมีสังขลามาอเหสุนติยัตสมาจากโขพิาเวสังขลาอนัตตาตัสมาสังขลาอาพาทายะสังวัตตันติน่าจะรับพัตติสังขาเลสุเอวังมีสังขราโหนตุเอวังมีสังขลามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณนั่นจะหิทางพิกขเวอัตาอาภาวิสณะยิตทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะรับเพถาจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหนตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัตสมาจะโขพิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินั่จะรับพัติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหนตูเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตงกิงมัญญิถาพิกขเวรูปังนิจจังวาอานิจจังวาติอนิจจังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังปะวิปาลินามะธรรมาังกัลลังนนุตังสามานุตัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญัตถาพิกเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวิปะนินามะธรรมังกันลังนุตตังสามารถนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสามิเอโสเมอตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญัตถาพิกาเวสัญญานิจจาวาอนิจาวาติ อนิจจาพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวิปวิปาลินามะธรรมมังกันลังนุตตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญัตถะพิกาเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวิปาริมนามะธรรมมังกันลังนุตตังสามานุตัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสามิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญัตถาพิกาเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเต ยามปะนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมมังกันลังนุตตังสามัญนุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสามีเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเตตัดสมาติหาภิกขเวยังกิงจิบรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนางอนัตตังวาหะหิตทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวา สัพพังลูปังเนตังมะมะเนโสหมามัสสามินะเมโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะท่านทัพพังยากาจิเวทนาอาติตานาคตาปจจุปันนาอนันตตาวาพระหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติเกวา สภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญาญา,านทัพพังยากาจิสัญญาอาติตานาคตาปัจจุปนาอนัตตาวาภะหิตทาวาโอลาลิกาสวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาโทเลสันติเกวาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสสมิณะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัทัพ,พังเยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุปน,นาอนัตตาวาภะหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณีตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมา,สามัสสัมมินาเมโศอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะท,ทัานทัพพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานะอตีตานาคตาปจจุปันนังอนัตตาวาภะกิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสหัสสมิณะมโสอัตติเอวเมตังยะถาภูตังสามารถปัญญายะท่านทัพพัง เอวังปัดสังพิกาเวสุตตวาอาริยะสาวโกลูปัสมิงปีนิพินทตัติเวทนายะปีนิพินทตัติสัญญาญาปีนิพินทตัติสังขารลสุปีนิพินทัติวิญญาณน,นัสมิงปีนิพินทตัตินิพินนิพินทางวิรัชติวิลาวิลาขาวิมุตติติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณังโหนติขีนาชาติวุตสิตังพามาจาริยังกัตังกัลานียังนาป่าลังอิทัตตายาติประชานาติติอิทธมะโวจะพควาอัตตะมะมะนาปัญจวัคคียาภิกขุพควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตสมินจับปะเวยยกะละาลลนับสมิงวัพัญญามเนปัญจวัคคียานางังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิ วิมุตจริงสูติ